สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล้อง IP Camera จากตระกูล Xiaomi ในนาม Yi Camera ครับ แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะได้กล้อง IP Camera 1 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์สำหรับชาร์จ 1 ชิ้นนะครับ พร้อมกับคู่มือในหลายภาษานะครับ ความคมชัดนะครับระดับ Full HD นะครับที่เรียกกันได้ว่าชัดสุดๆครับ และยังเป็นกล้องที่สามารถส่งสัญญาณภาพและเสียงกลับมาได้ครับ และฟังก์ชันในการจับการเคลื่อนไหวในกรณีที่มีใครบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของเราพร้อมส่งสัญญาณเตือนให้เราทราบทันที ตัวกล้องสามารถที่จะวางบนพื้นราบ และก็สามารถที่จะดัดแปลงติดกับผนังได้นะครับ และมุมกล้องก็สามารถหมุนได้ถึง 360 องศา เพื่อให้สอดคล้องกับมุมภาพที่เราต้องการครับ การเก็บและบันทึกข้อมูลก็สามารถที่จะทำได้ง่ายและสะดวก เพราะตัวกล้องมีช่องเสียบ micro SD card ที่สามารถรองรับความจุได้ถึง 32 จิกะไบต์ครับ ก็ยังแนะนำเช่นเคยนะครับว่าควรใช้การ์ดในตระกูลคลาส 10 นะครับ โดยการเสียบไปที่ช่องข้างๆ ออกแรงกดนิดหนึ่งถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นครับ เราสามารถที่จะเสียบกับ wall charge และก็ใช้งานได้เลยนะครับ และหรือในกรณีที่เราต้องการใช้ร่วมกับ power bank ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ ก่อนการใช้งานนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Yi นะครับมาใช้งานก่อน เพราะมันเป็นการตั้งค่าทั้งหมดของกล้องครับทำได้ง่ายๆครับ เข้าไปที่ Play Store หรือ App Store Search คำว่า YI Yi พบคำว่า Yi Home Camera แล้วทำการติดตั้งครับ ไม่ต้องห่วงสเปคของมือถือนะครับ เพราะว่ามือถือในระดับราคา 2-3 พันก็ยังสามารถใช้งานแอปพลิเคชันนี้ได้อย่างดีครับ และการดาวน์โหลดแอปอีกหนึ่งวิธีก็คือสแกน QR Code จากคู่มือ มันก็จะส่งเราไปยังลิงก์ของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มาใช้นะครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับรองรับทั้ง OS และก็ Android ครับ แต่สำหรับใครที่ใช้ Windows Phone รับประกันได้หมดสิทธิ์ครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับ นั่นก็คือการเชื่อมต่อกล้องกับระบบไฟฟ้า ซึ่งถือได้ว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ
Welcome to Yi Home Camera. Powering on, please wait.
ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการเชื่อมต่อกล้องกับแอปพลิเคชันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำการเลือกโซนในการใช้งานก่อนนะครับ ให้คุณเลือกที่โซนยุโรปเท่านั้น เพื่อเป็นการเชื่อมต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ของ Yi Camera นะครับ จากนั้นให้กด Continue ครับ แอปพลิเคชันจะบังคับให้เราลงทะเบียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปลงทะเบียนกับเว็บไซต์ของ Yi Camera หรือเราสามารถที่จะเลือกลงทะเบียนบนบัญชี Facebook ของเราก็ได้เช่นเดียวกันครับ เมื่อทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา เราก็จะทำการตั้งค่ากล้องให้ตรงกับ Wi-Fi และให้ตรงกับแอปพลิเคชันของเรานะครับ
Waiting to connect.
Waiting to connect.
เมื่อได้ยินเสียงนี้ I heard waiting to connect ให้กดที่คำสั่งนี้เพื่อไปทำการใส่รหัส Wi-Fi ที่บ้านเราหรือว่าที่ทำงานเรา จากนั้นก็ให้กด Connect Wi-Fi นะครับ ก็จะพบกับแผง QR code อันใหญ่ ๆ ขึ้นมานะครับ ทีนี้ให้เราเอาแผงนี้ไปให้กล้องทำการสแกนครับ
QR code scan is successful. Connecting to Wi-Fi.
เมื่อไฟที่หน้ากล้องเปลี่ยนเป็นสีฟ้านั่นก็หมายถึงพร้อมแล้วครับกับการใช้งาน เรามาดูการสั่งงานบนแอปพลิเคชันนี้กันบ้างนะครับ เมื่อเราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา ถ้าเราอยากจะดูกล้องปัจจุบันก็ให้คลิกไปที่ภาพนะครับ และภาพที่เราเห็นนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะเลื่อนเพื่อที่จะดูด้านซ้ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนไปดูทางด้านขวาได้นะครับ และรวมถึงทำการซูมภาพเข้าไปใกล้ๆ เพื่อที่จะมองหาในแต่ละจุดที่เราต้องการแบบเรียลไทม์เลยทีเดียวครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะบันทึกภาพนั้นเป็นภาพนิ่ง Yi Camera ก็สามารถที่จะตอบโจทย์นี้เช่นกันนะครับทำง่ายๆด้วยการกดปุ่มถ่ายภาพครับ จากนั้นภาพที่เราถ่ายได้จะถูกส่งกลับมาอยู่ในอัลบั้มของเรานะครับ เราสามารถที่จะกดเปิดดูได้ทันทีครับ มุมมองสามารถปรับเปลี่ยนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนครับ ถ้าเป็นแนวนอนก็อย่างที่บอกนะครับ เราจะได้มองเห็นที่ 130 องศาครับการบันทึกภาพวิดีโอนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันด้วยการกดที่ปุ่มวิดีโอครับ แต่ข้อดีของมันก็คือเราสามารถที่จะบันทึกได้ทั้งภาพและบันทึกได้ทั้งเสียง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเปิดดูคลิป เราก็จะได้เห็นภาพและเราก็จะได้ยินเสียงไงครับ
ทดสอบ1 2 3 4ทดสอบ1 2 3
และยังมีฟังก์ชันที่สามารถพูดคุยกับคนที่อยู่ใกล้ๆกล้องได้ด้วยนะครับ ด้วยการกดปุ่มไมโครโฟน คุณก็สามารถที่จะพูดคุยกับคนที่อยู่ตรงนั้นได้ครับ คุณภาพในการบันทึกก็สามารถที่จะปรับระดับตามที่เราต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็น SD หรือว่าเป็น HD นะครับ ในแอปพลิเคชันนี้นะครับก็มีคำสั่งในการดูภาพเหตุการณ์ย้อนหลัง ซึ่งจะทำให้เราสามารถได้ยินทั้งเสียงและก็ได้เห็นทั้งภาพ และทำให้เราทำการตรวจสอบเหตุการณ์นั้นในแต่ละช่วงเวลาด้วยมือถือของเรา และสามารถเลือกช่วงเวลาที่เราต้องการได้อย่างง่ายดายด้วยการเลื่อนบนหน้าจอของคุณนะครับและถ้าเราต้องการที่จะกลับไปสู่เหตุการณ์ปัจจุบันก็กดที่ปุ่มนี้เราก็จะได้ภาพเหตุการณ์ปัจจุบันทันทีครับ และฟังก์ชันที่ต้องยกนิ้วให้กล้องตระกูลนี้นั่นก็คือฟังก์ชันของการจับการเคลื่อนไหวนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าในการเปิดการทำงานโหมดนี้ได้ด้วยการกดที่ Activity Alerts นะครับ จากนั้นให้กดไปต่อที่คำสั่ง Setting ครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าอย่างละเอียดในความสามารถของการตรวจจับนะครับ จากนั้นให้เรานะครับเลือกไปที่คำสั่ง Activity Region นะครับเพื่อเป็นการเปิดการทำงานของโหมดนี้นะครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับก็จะเป็นกรอบสีแดงขึ้นมา กรอบนี้นั่นก็คือการตั้งค่าว่าพื้นที่ไหนที่คุณต้องการให้มีการตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ และหากมีความเคลื่อนไหวก็จะมีการส่งสัญญาณภาพกลับมาเตือนเรานะครับ เราสามารถที่จะเปิดดูภาพนั้นได้ทันที จะเป็นวิดีโอคลิปที่ให้ได้ยินทั้งเสียงและได้เห็นทั้งภาพนะครับ และเราสามารถที่จะทำการแชร์คลิปนั้นไปได้ทุกช่องทางของโซเชียลเน็ตเวิร์กโดยทันทีเช่นเดียวกันนะครับ และเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดคลิปนั้นเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือของเราได้ด้วยเช่นกันนะครับ และกล้องตัวนี้ก็มีระบบ Night Vision ที่เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะครับ สามารถมองเห็นในที่มืดได้เป็นอย่างดีครับ และนี่ก็คือกล้อง IP Camera ที่สามารถได้เห็นทั้งภาพ และก็ได้ยินทั้งเสียงมาพร้อมกับทุกฟังก์ชันที่น่าสนใจ ขอบคุณที่ติดตาม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ